Hi everyone, how are you today? Welcome to my English class. Today we are going to talk about command. Command ภาษาอังกฤษ command หมายถึงคำสั่งนะคะ ในประโยคภาษาอังกฤษก็มีการใช้คำสั่งเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของคำสั่งกันว่า สั่งอย่างไรใช้คำประมาณไหน เราไปดูกันค่ะ สำหรับคำสั่งนะคะก็จะมักขึ้นต้นด้วยคำกริยาค่ะ แล้วก็ขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ไปเลย คือไม่มีผู้กระทำเหตุการณ์นะคะ ไม่มี I ไม่มี she ไม่มี you นะคะ ขึ้นได้เลยใช้คำกริยา ขึ้นเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เลยนะคะ โอเค อย่างเช่น turn on the light please อันนี้ถือว่ายังสุภาพนะคะ เพราะมีการใช้ please turn on the light please ก็คือเปิดไฟให้หน่อยนะคะ เปิด turn on ในที่นี้คือเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ต่อไปค่ะ open the window open the window เปิดหน้าต่างหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการเปิดแต่เป็นเปิดอย่างอื่นที่ไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ Tell me tell me นะคะคำสั่งนี้ก็คืออบอกฉันมานะคะ tell แปลว่าบอกเนาะ บอกฉันมา Look at me look at me look แปลว่ามองนะคะ Look at me ก็คือมองมาที่ฉัน And the last example, close your eyes close your eyes แปลว่าปิดนะคะคำว่า close แปลว่าปิด close your eyes ก็คือให้ปิดตาหลับตาลงนั่นเองคำสั่งนะคะก็จะประมาณนี้อย่าลืมนะคะ ขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ใช้คำกริยาขึ้นต้นได้เลยค่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกัน ถ้าครูสั่งว่าบอกมาเดี๋ยวนี้ บอกมาเดี๋ยวนี้ภาษาอังกฤษควรจะใช้คำว่าอะไรลูกคำว่าบอกภาษาอังกฤษก็คือคำว่า tell tell me now tell me now now แปลว่าตอนนี้ บอกฉันมาเดี๋ยวนี้ บอกฉันมาตอนนี้นะคะ มานี่หน่อย มานี่หน่อยคือเรียก ภาษาอังกฤษจะเรียกเขาเรียกว่าไงลูกคำว่ามาภาษาอังกฤษก็คือ come เรียกคนอื่นมาก็เรียก come here come here ต่อไปค่ะ ออกไป ไล่นะคะ ไล่ให้ออกไปนะคะ ภาษาอังกฤษอาจจะใช้คำว่า go away go away หรือ get out get out ก็ได้นะคะ Okay, for the last one ฟังฉันพูดสิเป็นการบังคับนะคะ สั่งให้ผู้อื่นสนใจในสิ่งที่เรากำลังพูดนะคะคำว่าฟังภาษาอังกฤษก็คือ listen listen to me listen to me หมายถึงฟังฉันพูดสิสำหรับคำสั่งนะคะในภาษาอังกฤษหลักการก็จะมีประมาณนี้ค่ะ คือไม่มีผู้กระทำเหตุการณ์นะคะ เริ่มต้นขึ้นต้นประโยคด้วยคำกริยา โดยอย่าลืมนะคะว่าตัวอักษรแรกต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะสำหรับคำสั่งนะคะนักเรียนเราก็ไม่ควรจะใช้กับผู้ที่ไม่สนิทนะคะ ควรจะใช้กับบุคคลที่อยู่ในระดับเดียวกัน เช่นเพื่อนนะคะ สำหรับการพูดใช้คำสั่งกับคนอื่นก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ นักเรียนสามารถทำให้มัน soft ลงได้ด้วยการเติมคำว่า please ที่แปลว่าได้โปรดหรือกรุณานะคะ เช่น listen to me please กรุณาฟังฉันหน่อยนะคะ เป็นต้นเนาะ ก็นำไปใช้ให้มันถูกต้องแล้วก็เหมาะสมกับกาลเทศะด้วยนะคะ Okay, this is all for today. Thank you for your watching. See you again next time. Goodbye.